แฉความจริง ภาพสาวอ้างเป็นตาลอีกคน เรื่องนี้มีคนโป๊ะอีกแล้ว จะเรียกว่าเป็นดราม่าข้ามสัปดาห์เลยก็ว่าได้ จากกรณีที่มีข่าวเมาส์เรื่องดาราสาวโลก2ใบที่กำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้ สุดท้ายหวยดันไปออกที่สาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ จนในที่สุดเธอก็ได้ออกมาเคลียร์ทุกข่าว พร้อมทั้งท้าเปิดหน้าโลกใบที่1ถ้ามีตัวตนจริงๆให้ออกมาเชิญมางานแต่งจั่นได้เลยก่อนที่ในเวลาต่อมาพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้มีการเผยแพร่ภาพสาวที่ว่าเธอนั้นคือตาล แต่ก็ต้องโป๊ะแตกเมื่อชาวเน็ตขุดพบว่าสาวที่ถูกนำภาพมาแอบอ้างนั้น เธอคือนักร้องลูกทุ่งสาวสวยอ้ำนันทิยา ซึ่งคุณอ้ำก็ออกมายืนยันแล้วว่ารูปที่ถูกแชร์ออกมานั้นคือเธอจริงๆ แต่เธอไม่ได้รู้จักหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะล่าสุดแอนนาทีวีพูได้เปิดอีกหนึ่งภาพลับที่ได้จากแหล่งข่าวในรายการเผ็ดมันบันเทิง โดยแหล่งข่าวอ้างว่าสาวรายนี้คือคุณตาล แถมไม่ได้มีแค่ภาพเพราะได้เฟซบุ๊กมาด้วย และจากการตรวจสอบมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอาทิเช่น จบสิ้นความเป็นสามีภรรยากัน เหลือไว้เพียงความสัมพันธ์ในอดีต ไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนะแต่พบว่า Facebook ดังกล่าวนั้นไร้ตัวตน อวตารถูกสร้างขึ้นมาดิสเครดิตอะไรบางอย่าง และล่าสุดในเพจเจ๊มอย108ออกมาเฉลยความจริงแล้วว่า ภาพสาวที่ถูกนำมาแอบอ้างเป็นคุณตาลนั้นไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใด โดยเจ๊มอย108ได้ระบุว่าความตาลทิพย์ของแหล่งข่าว โป๊ะแรกคือแอร์โฮสเตสสู่นักร้องสาวพี่อ้ำนันทิยา ล่าสุดนี่คือน้องหมูหวานไม่ใช่ตาลทิพย์แบบที่คนใกล้ชิดแอบอ้างนะจ๊ะน้องหมูหวานออกตัวแล้วว่าไม่ได้ตามข่าวดาราเลย มาเห็นภาพจากเพจว่ามีคนแอบอ้าง เลยรีบมาออกตัวว่าหนูไม่ใช่ตาลนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ